ผมอยู่กับอ่าพาหอมนะครับ ทั้งทั้งที่เขาท้า
อุ้ยไม่มีทางให้กินนะครับ
ผมกินเหมือนเดิม คุณคิดว่าผมกินไม่ได้เหรอ
ใช่
คุณคิดว่าผมกินไม่ได้เหรอคุณไป
ใช่
ฮะ
เอาคุณจะไปตอบ
ผมรู้อยู่ ผมแกล้งคุณงั้นแหละ
เพราะว่าผมจะเตรียมลูกนี้ไว้ให้โปรดิวเซอร์ของผมกินเท่านั้นครับอ่ะครับพี่
เหรอ
ใช่ครับ
จะได้กินไหมล่ะ กันอ่ะ กันอ่ะ เอาดิ เอาดิ กินไม่ได้ครับ กินไม่ได้ครับ
รอนี่ไงพี่อะไรเนี่ยมันมีหลายหลุม
คุณไป คู่คุณ ไม่ คุณนกท้าผมว่าคนจะคู่คุณแล้วเขาไปไหน
ก็เขาเมืองนานแล้วมั้งครับ
เขาบอกว่าเขาไม่สู้ เขาอ่อนแอ ไปฝากบอกเขาด้วยวันเจอกันอ่อนแอ
กันเลยพี่เอาไปชิดไปเลย
ลูกกันเต็มโต๊ะประกันได้ไง มันยังไม่ถึงเวลากัน มาหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ
เฮ้ย
ไม่โดน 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 มาหกแต้มเว้ยมาหกแต้ม ไม่โดน ไม่โดน
เฮ้ยอะไรวะ
มาหกแต้มครับมาหกแต้ม
อะไรสูสี
ออมมือออมมือหน่อยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะจัดการ
ออมมือหน่อย ถ้าคุณแทงลูกนี้ไม่ลงผมบอกเลยว่าคุณยอมแพ้เถอะนะ ไหลเข้าไปด้วยกัน
โอ้โห
กลัวกลัว
ชมพูเลย
เอาเหลือห้าเอาเอาเอาเหลือหาเอาเอาดิเดี๋ยวมาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยผมเป่าคุณฟาวนะผมเป่าคุณฟาวนะ
ผมมือมาตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับคุณแทง
ไม่ได้ไม่ได้
มันเกี่ยวอะไรกัน
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวบอลลงว่ะเสียใจด้วยครับคุณคุณไปครับ
อะไร
คุณแทงผิดที่ สนุกครับ
ยาวอ่ะ
เอามาหนึ่งมาหนึ่งใช่ไหม
มาหนึ่งใช่ไหม
เอามาหนึ่งมาหนึ่ง
ชมพูหกใช่ไหม
เดาคุณกาเดาอย่างเดียว คุณไม่กาเลียงหลุมเลยอ่ะ
ทำไม
พูดอะไรดิ
มันเป็นลูกสูตรของผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับเราจะมาดูน้องเต๊ะลูกดังกันครับโอ้โหยิงไปทั่วที่ทั่วแดนอ่ะเนี่ยเนี่ยจัดการเลยครับพี่นิกเดี๋ยวเจอลูกสูตร
คุณคุณไม่ได้ท้าผมนะแต่คุณอยู่ คนที่ท้าผมทำไมกลับเขามาท้าผมทุ่มหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเป็นไงล่ะ
มาเท่าไหร่มาเท่าไหร่
มาสอง
มาแค่สองเหรอ
แล้วคุณมาเท่าไหร่
เอานับแต้มเดียวไงพี่มาสองไงสองศูนย์ใช่ไหม
อ๋อ ใช่เดี๋ยวผมจะกิน
เอางี้ลุกนั่งก่อนห้าครั้งไป
อะไร
พร้อมแพ้อยู่แล้ว
คุณน่ะลุกนั่งไปก่อนนะ
คุณคิดว่าโปรดิวเซอร์ทีมคุณจะสู้พวกผมได้เหรอ
คุณดูสิเนี่ยชมพูก็จะกินอ่ะเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่อยากดูดิ
เสเส
เจ็ด แปดแปด
เอาจริงแล้วนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสองชมไป
แปด
นี่ครับนี่ครับนี่ครับจุดตรงนี้ครับชมชมพูตรงนี้ครับ
เอาเผื่อ เผื่อลูกพี่ผมจะกินทางนี้ครับ
เอาแพ้เด้อห้ามแพ้เสียหน้าห้ามแพ้ห้ามแพ้
หรือ
ก็อาจจะเป็นเอาเอา
ห้ามแพ้เด้อเสียหน้าห้ามแพ้
เอา เอา
คุณมาแค่แปดแต้มคุณมาเอาทำไมครับคุณไปคุณดูน้องผมซะก่อนยังไงกันกัน
เอา กัน
กันก่อน กูถอดกระเป๋ากันหรอก กูเจอกูแท้พี่ไป
นั่น
คุณเลี้ยงหลุมไหนอ่ะ
เรียงกันเนี่ยครับ
มันกันตรงไหน
กันละกัน อะไรเนี่ย
กันกันกัน
เออเออ เปลี่ยน
เย้
ว้าย
โอ้เก่งจังเลยครับลูกเตะ ลบไป เมื่อกี้ลบแปดใช่ไหม
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าอ่ะพี่นิก
เอาเหรอ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝากมาเยี่ยมมาก
เป็นเหรอ
อ๋อมีการเยียวกันเกิดขึ้นแล้ว
ให้กูก่อนกูไปเยี่ยมก่อนดิ
ไปไป
เอาเลยพี่
เอ้สิมาเด้อ
อุ้ย คนมันดวงจะเฮงมันทำยังไงก็จะลงอ่ะ
พยายามจะลงอ่ะ
เออแต่มันติดที่มันไม่ลง โอ้กินลูกนิ่มๆอ่ะ
ลงเฉยวะ
ลูกอะไรวะ ลูกตูดลูกตูด
คือลงวะ เอ้า
เอาจอดจอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จอดจอด
เอาเดี๋ยวลงเลย
เนี่ยมันจังไหนเนาะ
สี่ เตะเหลือสิบสี่แล้วไอ้เจ๊
ฮะ
เหลือสิบสี่ เยอะเยอะเยอะ
คุณดูเท่าไหร่คุณดูเท่าไหร่ อ๋อผมไม่ไปไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเหลือเท่าไหร่นะ
สวย สิบหาขึ้นเรา
เอ้าทำไมคุณฟุกจังวะ
เฮ้ยคุณจะมาใช้คำว่าพวกกับผม
เฮ้ยคุณฟุกมากคุณฟุก
ผมขอโทษนะคุณเต้ตะกุตอ
สิบห้าแต้มเหรอเอาลูกไหนลูกไหน
เหลือง
เอาเลย
ไม่ลง ไม่ลง ลงให้สองบาท
โอ้เกือบได้จ่ายสองบาท
อ๋อ
เอามา
ไอ้เหี้ย
<laughs> เหลืองลง
ลงได้ไงวะ
เอาเงินมา
มันลงได้ไงเท่าไหร่
ผมบอกแล้ววันนี้มากับดวง
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อ อ๋อ
สิบเจ็ดกันเด้อกันเด้อ เจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อ อ๋อ
สิบเจ็ดกันเด้อกันเด้อ
มีคนโทรมา
วางสายยัง
สวย
เขาตัดสายแล้ว
โอ้ ไม่ได้ไม่นั้นก็จะวาง วางสนุกเกอร์
พี่ออมแอมโทรมา
เอากันเหรอ
กันน่ะ
นี่
เฮ้ย
กันน่ะมา
โอ้
มา
เอาละครับ
ได้อยู่
มาดิครับคุณนี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้
มาดิครับคุณนิกเฮ้ยคุณจะไปจอยจะบอกอะไรเออท่านท่านเออ
เฮ้ยเอามือออก
อะไรครับผมไม่ได้แกล้งคุณเลย
เนี่ย
เดี๋ยวไม่โดนเดี๋ยวไม่โดน
เออ
เอาแถวแถวกันกันเด้อกันเด้อ
ว่าแล้วกันกันกันนะกัน
สิบเจ็ดแต้มกันสองเทียกันแทนกันสองเทียพอ
เราก็จะกันแล้วทีนี้เรา
สวย คุณไปคุณจะไปไหนคุณไป คุณจะไปไหน
ไปข้างบน
ไม่โดนแก้สองบาททำถึงสองบาท
โอ้ได้ได้ไปไปไป
และ สิบเจ็ด
ทุกคนทุกคน เกียร์เกียร์สีเหลือง
เหลือสิบ ฟาวฟาวฟาว
อะไร
โดนขาวยัง
ยังไม่โดน
ดังเลย
โอ
ต่ำสุด
้ย วัวตำ
คนที่ท้าชิงกลับบ้านกูยอมใจเลย
ต่ำสุด
โอ้
ลุย
ย
ลุยทิสตองผมไม่มีลุยทิสตองมีแต่กี้ตอนโตและสิบ
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ เฮ้ยเออ เบิ่นมันไปใส่แล้วเนาะ
กันกันกัน
โต๊ะมา
บ่เข่ากันดีนี่คือว่าบ่เข่า
เอา กันดีกันดี
บ่เข่าบ่เข่าเหลือสิบใช่ไหม
อ่ะ
เอาลุกนั่งก่อนสิบครั้ง
เอา
ขึ้นสู่ลงสู่นะไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา
สิบครั้งก่อนดิ เฮ้ยได้จำกติกาไว้ดีๆ
เอาขึ้นสู่ลงสู่เลย
เอา
มึงกัดซะเนาะกัดซะกัดกัด
โอ้ เมื่อกี้อะไรลงใช่ไหม
กัดเลยกัดเลยเอาเอาเลย
ไม่ลงหรอก
บนโลกไหนเซียนเลยนี่เบอร์หนึ่งเลยนี่
เฮ้ย
ลงต้องสองเลย
ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มัน มันล้มมวยเปล่าวะ ล้มมวยเปล่าเนี่ย เฮ้ยอย่าล้มมวยดิพี่
สิบเจ็ด
พี่เสียหน้าไม่เอาไม่เอาเอาดีๆเอาแผลเด้อแผลเด้อ
สิบเจ็ด
ลงลง
เอาแผลเด้อ มึงคือแม่นก็หนีอยู่มึงคือเป็นไปปัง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 นี่หวะ ฮะ สิ่งที่กูถนัดนักแลล่ะ
เอามาเลยถนัดนักเลยอ่ะ
เนี่ยโอ้
สิ่งที่กูถนัดโอ๊ย มึงกลับมาทำไม
กลับมาทำไม
สนุกครับสนุกสนุกครับสนุกสนุกเหมือนเดิมครับสนุกเหมือนเดิม
โอ้ยังวะ
สนุกเหมือนเดิม
ได้
ลงแบบ
ไม่ลงไม่ลง
เอาแล้ว
เอ้าอ้าว
ว่าไผ่กับไผ่ลงอ่ะ
คุณเป็นอะไรคุณไปมันเห็นอยู่มันเห็นอยู่
เดี๋ยวเงินลงก่อนเดี๋ยวเงินลงก่อน
เห็นบ่เห็นบ่
ไม่เห็นเหรอ
ฮะ มาพี่มาพี่เลยเออบ่ได้วะ
สุดยอดครับพี่นิด
ไม่ได้
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
แก้วแก้วแก้ว
นับนับรอเลย
ยี่สิบ สี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เหมือนเดิม
มึงแค่เป็น
พูดละ มันมันยอมแล้วมันยอมแล้ว
เต็มเต็มเต็ม เต็มเต็ม
เดี๋ยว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 
เอาเปิดเอาเปิดเอาเอาเปิดเงินออก อ่า
อ่า
มัน
เท่าไหร่แล้วนะ
ยี่สิบสี่
เอาแท้ดิพอแล้วดิพอแล้ว
เอาเต็มตัวไง ไม่ลงไม่ลงไม่ลงวางต่อ
พอแล้วพอแล้ว
มันไม่ลงหรอกแต่วางต่อ ไม่เป็นเต็มตัวเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
พี่จะเอาขาวทิ้งอื่น
เกือบยัดลง เกือบยัดลงเมื่อกี้ เอา
เอาขาวทิ้งอื่นไง
เห็น
แตะ
เห็น
นี่เอามา
คุณดูเท่าไหร่ละ
รีไว้เลยรีไว้เลยเอามารีไว้เลย
สี่สี่พันสี่
ดื้อ สีแดงดื้อ
คุณปายริโอ
ครับผม
วันนี้คุณจะต้องลุกนั่งเหมือนเดิม
เดี๋ยวคุณได้ลูกหน้า นี่เป็นไงล่ะ
อะไร
สนุกเหรอ
กันนะวะเนี่ย
กันกัน
ฮะแทงลงมาเลยของกันมาเลยแทงลงเลย
ยากมาก
ไอ้ว่าไอ้ว่ากันกันดีกว่าดิ
โปรดิวเซอร์ผมว่ามันเป็นลูกที่ยากมาก
กันก่อนกันก่อนกันสองเทียสามเทียเดี๋ยวกันได้แทง
แน่นอน
เห็นแต่ก่อนก่อนก่อนมองแทงเขาดอกบ่จะบ่จอเออนั่นละ
กะเอ๋
บ่จอดอกบ่ลงบ่ลง เขาก็ถ่ายมันสิ
ยังยังโอ้ยนั่นจบเกมอยู่ วางให้แดงไป มันใส่แมนลดก็แมนลงไปไง เฮ้ย
เฮ้ยดีว่ะ
โอ้ยแรงเกิน
ทำตัวอะไรพี่
นะครับ
เฮ้ยมันยาก
พี่เตะพี่เตะ
นี่มันยาก
เฮ้ย กันกันกันดี
กันอะไรเนี่ย
คุณแทงเขามันเข้าหรือเปล่าผมกันคือคุณแทง
โอ้คุณดูโปรดิวเซอร์ผม
คือคุณแทงลงหลุมไม่ได้อยู่แล้วมันไป
เฮ้ยคุณรอดู
น่ะฟาวฟาว
พี่นิกเอานี้ออกก็ได้พี่
เออ
หมุนหมุนหมุน
ได้ได้ได้
ได้ไหม
ฟาว
เอ้า
<laughs> ลูกเขาพี่ลูกเขา
เหลือสิบเจ็ดเหมือนเดิม
พี่นิกพี่นิกแทงลูกน้ำตาลนะ
เหลือสิบเจ็ดเหมือนเดิมกันก่อนกันก่อน
ลุกตุ้มห้าว่ะเอาห้าอีกว่ะ
เออ
<laughs> ช็อตนี้
ไม่เป็นไรพี่
ช็อตนี้ใครก็งงนะครับ
ดู ดูดูแต่ตู้อ่ะเอาหมดลง
เหลือสิบเจ็ดเหมือนเดิมผมไม่มีหรอกพิกโลมีแต่โลแอนโด
เดี๋ยว มามามา
มั่นใจมากแทงน้ำตาลอ่ะ มั่นใจมากเลยอ่ะ
คุณดูแต่ตู้
เหลือสิบเจ็ดเหลือสิบเจ็ด
เดี๋ยววะ
โอ้
นี่ บ่ไก่บ่ไก่พี่เจี๊ยบบ่ไก่โอ้
เอาเห็นคือเก่าไป
อะไร
เห็นที่เขา
มันเห็นเหมือนเก่านะครับน้องเต้โอ้ห่าว
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ชมเมื่อกี้ห่าว
สิบเจ็ดถูกหรือเปล่าดูดิสิดี
เออ
ไม่ลงไม่ลง
โอ้โห
กันเลยวะ
เห็นไหมคุณทำให้โปรดิวเซอร์ผมใจผวาไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้
เอาขาวพี่เอาขาวพี่วะ
ได้
เดี๋ยวพี่
ได้
มันไม่หลุมเขาเลยเหรอ
ว่าจะกันข้าวกันนะ
เอาเอาเท่อะ
กันยังไงขนาดนี้หรอเฮ้ยกันดี
กันดีกันดี
เอานี่ปล่อยไว้นี่
ไม่ได้เขาเปลี่ยน
เออ ลงเลย
ไม่ใช่เขาไม่เปลี่ยนหรอก
เอามือออกมือออกมือออก
ผมเป็นมือกินแต่คิวไม่แต่คิวมือ
เอา
เฮ้ย
โอ้โหโคตรแม่น
สนุกสนุกสนุกแล้วครับสนุกแล้ว
ตรงก็เลย
สิบแปด
เฮ้ย
ไม่ลงไม่ลง
โอ้ย
เฮ้ย
เอาละ เมื่อกี้เล็งชมพูลงนะ
นี่
เออ
เหลืองคุณนอนเหลืองนะครับ
เอา
เอ้
เอ้ยเฉียด
เฮ้ยโดน
ยโดนครับโดน
เลยว่ะ
โดนโดน
ครับโดนโดน
โดนโดน
โดนครับโดน
เฉียดเลยว่ะ
โดนครับโดนมาคุณต้องลงไหมคุณจะกล้าโดนหรือเปล่าสนุกคืนอ่ะคุณกล้าเปล่า
เอา พี่เดี๋ยวเรามาดูเกม
ตรงกันวะ
ลุกเลย
สิบแปดใช่ไหม
แล้วสิบแปดไหน
ก็สิบเจ็ดบวกหนึ่งก็สิบแปด
เอาเลยสิบเอ็ดอ่ะสิบเอ็ดใช่ไหม
เหลือสิบเอ็ดเหลือสิบเอ็ดแล้วเข้าฟาวแล้ว
ไปยังยังยัง แต่ยุ่งสิบเจ็ดมาอุ้ย
ไม่บอกเขาได้ของเราตัวบอลเลยนะ
เออเอาตัวบอลอะไรดิเฮ้ย
โอ้โอ้ยลงอีก
ลงพร้อมอ่ะ ลงพร้อมอ่ะ ลงพร้อมอ่ะเอ้ยเป็น
โอ้
อ่ะยี่ยี่สิบยี่สิบ
ไงล่ะเป็นไง
โอ้
ยี่สิบ ยี่สิบ
เอาลงเลย
เอาแท้เอาแท้สิเอาแท้ดิ
พี่นิกสุดยอดนะ
โอเคเร็ว
เห็นไหมนี่ไอ้
มันคือบ่แม่นคือเขาอ่ะ
เออ
นั่นเลย
เนี่ย
กลัวฟ้าอีกแล้วเนาะเอาเอาออกไปจะฟ้าด้วย
ยิงเงี้ยงๆโลด เอา
สนุกแล้วสนุกแล้วคุณไป คุณมาเถอะคุณไปคุณมา เหลือสิบสาม
เดี๋ยว
เหลือสิบสามแล้ว
อะไร
มันแก่จริงดิ
ฟาวรอบนี้ไง
ยี่ยี่สิบ เออหก
เดี๋ยว จะบอกกันจะบอกกัน
เอา
เอากูกูเทียมเดียวกันแหม ได้ได้
โอ้เสียเกินไหมพี่
ก็เป็นแก่จริงดิ
เราดูครับรอบนี้ครับ
เอาไปอีก
เราดูว่าใครจะชนะในแมตช์นี้ครับตอนนี้ทีมพี่ปาย คะแนนตามนำผมอยู่
มันเหไปทางนี้หรือเปล่า
ยี่สิบแต้ม
มันหนี
ตอนนี้ผมมีศูนย์พี่ปายมียี่สิบตอนนี้สนุกครับดูครับดูการแก้สนุกก่อนอ่ะดูก่อน
เราไม่ไปทางนี้ดีกว่าเหรอ
โอ้ย จะแทงอยู่แล้วก็ไม่แทงดิ
เราไม่ไปทางนี้ดีกว่าเหรอพี่
มันหนีไหมมันหนีไหมพี่
มันมันหักเหแล้วเนี่ย
เอาเอา
เอาเนี่ย คุณช้าคุณปรับเจ็ดคะแนนเจ็ดแล้วเจ็ดคะแนนแล้ว
ยัง มันต้องมีการ
สวย
เป็นไหนล่ะเป็นไหนล่ะเป็นไหนล่ะ
เอาเดี๋ยววันเดี๋ยววันเดี๋ยววัน
ยี่สิบ
เฮ้ยคือมันไหน
จ้าเอ๋จ้าเอ๋จอดทีนี้มาลงเลยเร็ว
ติดฟอร์ดเลย
เอาลงไง
เฮ้ย
กินนิ่มกินนิ่ม
เอาละ เนี่ยเนี่ยเคลียร์พื้นที่
ยกสูงสูง
ดูมือดูมือ
เฮ้ยเอาอีกแล้วมือออกเลย
อะไรคุณป่ายคุณเป็นอะไรผมแค่
คุณชอบเอามือมาใส่แบบนี้
ผมแค่จะวางมาชอกออกชอกเนี่ยชอก
ทำให้พี่พี่กัดเสีย
ไม่ชอกที่มือผมจะออก
มันเป็นเขา
นะ
ยากเดี๋ยวเข้าเท้า
อืม
ยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ
ขาแตกอะขาแตกอะ
สนุกแล้วสนุกแล้วคุณปายคุณมาอีกครั้งแต่คุณปาย
มีสนุกที่ยากกว่านี้ไหม
คุณปายเหลือสิบเจ็ดสิบสามไหมเหลือสามไหม
ไม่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 เหลือ
เหลือสามไปแล้ว ผมไม่มีหรอกคริสตโนมีแต่โรนัลโด
เอาที่แกเลยจูรุมาเนาะอีกแล้วดิ
เออ
เอาเอาดิ
อ่า
ตั้งมาอีก
อ่าคือฟุกเงิน
นี่นั่งเขาอ่ะ
มันนี่มาเอาแท้อะ
เขาไปไหน
เขาฮะ
นี่ว่าเขารู้บอก
เอากระแท่งเสีย
ไอ้มันลงหลุมอะไรเขาน่ะ ตั้งไว้ให้ตีวะนี่
เอาสิเอาอีกสิเอาอีก เอาเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เอาอีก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 
เอามามันจะลงเนี่ย
เชื่อมือพี่นี่
บ่ถือเหลือสาม
เฮ้ย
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 เอ้ย
เหลือสามแล้วไม่โดนอยู่แล้ว
สามอะไร
เหลือสิบสาม
น้ำตาลลงอีก
อ่ะ
สามสามสามก่อนอีกอีกอีก
กันยังอีก
อีกอีก เออ
คุณจะเล่นบ้างไหมเนี่ย
เอาอีกเอาอีกคุณไป
ไม่สายกันวะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นแต่ฟาวอ่ะเห็นแต่ฟาวอ่ะ
ไม่เห็นวะ
เห็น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  ก็เหลือหกนะคุณปายเนาะไม่โดนตรงนี้เนาะเหลือหกเนาะ โอเคไหม เอา
โอ้ย
หกแต้มเหลือหกแต้มแล้วครับจากยี่สิบครับ
อ้าว
โอ้โห
ไปมาไปมา
มันมันเมื่อกี้มันเห็นไง
ไปมา ไปมาไปมาเจ็บ เออ
เอากุยอะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้
มี
สนุกอีกแล้ว
วผมไม่มีแล้วคิดตโนมีแต่โลนาโด
ขึ้นบนลงมา
พี่น้ำแข็งมาฝั่งนี้
ผมมาหนึ่งนะคนไปนะ
ยัง
ฟาวแล้วฟาวแล้วตอนนี้ฟาวแล้ว
ไม่ฟาว
ฟาวฟาวฟาว
อะไร
เห็นไหมโอ้เตะมาอีหลี
อี เตะอยู่
มันจะโดนได้ไงมันโดนน้ำเงินแล้วนี่
มันจะไปหุ่นได้แบบนี้
เอาชิบหายแล้ว
นี่ถึงสมบูรณ์ลง สมบูรณ์เอา โอเคเอา
เฮ้ย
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 มันลุกคืนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จะอะไรวะ
ได้วะนี่ได้วะนี่
เอามาลงนี่
กลัวขาวเขาครับ กลัวแล้วผ่านวะ
ได้ปะ เรียบร้อย
เอาเท่าไหร่
สิบสาม
เออ เอาไงพี่เดียว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มามา
ไม่นิดเดียวนิดเดียว
แต่ให้ขาวมันไม่มี
เขาคือฟุกถือได้วะ
โอ้โห
เออ
อู้
สวยสวย
เอา
โอ้โห พี่ปายแม่นมาก
สิบหกสิบหก
เสียเสีย
สิบหก
มีโอกาสสูงสูง
ไม่เป็นไร
แต่ว่าต้องการก่อนต้องการ
โอ้ย
ไม่เป็นไร
เห็นไหม
ยาก
เห็นไหม
ยังมา
ยากขาเปลี่ยนด้วย
จ้าเอ๋
กันเนี่ย
เอานี่มันเห็นดูกันเลยเนี่ย
เห็นกับสร้างเห็นกับก็เขาเขา เท่าไหร่สิบเอ็ดใช่ไหม
อ๋อ
สิบเอ็ด
ไม่ใช่
เท่าไหร่
นับดี
หก สิบสาม
อ๋อสิบสาม
โอ้คุณ
สิบสามสิบสาม
สาม
ผมแข่งหมดโต๊ะผมก็ชนะคุณนะคุณไป
เอายังมันยังไม่หมดไง เนี่ยเนี่ย
มันจ้อเลยมันจ้อเลยสนุก
จอเลย
สนุกไม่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 แก่คนแก่คนขัดกัน มันถึงมันถึง
ๆขาเปลี่ยน
เออเอา สนุกมือแล้วฟาวแล้วแรงสูงคนเดิมเรื่องหก
ลูกมือตรงนั้น
เสียบ
เสียบไป
เอ้าเฮ้ย
ด้วยอยู่แล้ว
มันเป็นการต่อหลัง
บ่ขอขอมาน้อยเนาะ
ว่าเขาก่อนสนุกอ่ะลูกเนี่ย
เท่าไหร่นะสิบสาม
ว่าเขาก่อนสนุก
เอ๊ะเอ้ยเกือบแล้ว
จอ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่กันดี
ไปเลยหมุนกันเลยพี่
ผมไม่มีคิดตโน
เดี๋ยวเจอคิตาโนเดี๋ยวคิตาโน
ไม่ไม่ไม่
อุ้ย ชาเอ
อ้าวน้องอย่าให้ผิดหวัง
ปั๊มน้ำเงินน่ะน้ำเงินโต๊ะใส่เลย
เอา
กันกัน
กันกัน
กันก็คือ
โอ้
แหลมแหลม
ต้องลงแล้ว
หลอมหลอม
มามาเอาเอาขามานี่เอาลงมาก่อนครั้งนึงค่อยสนุกมา
โอ้เหมือนตัวเลย
มามามาเลย
หลอมหลอม
โอ้เหมือนเลย
เด็กมาอีกอีก อะไรวะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เนี่ยเรียกมันเสียงดังนะ
ที่ก่อน
เครื่องเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายเอา
จ้าเอ๋
ไม่มีลุงกินหรอกกันดีกันดี
เอาจอดไปเลย
กันดีครับกันดี
สิบสามครับ
สิบสามก็แต่
ไปเดี๋ยวไปบอก
จ้า
กันกันกัน เฮ้ย ผมไม่มีคิดตโนมีแต่โลนาโด
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบน เฮ้ยไอ้เต๊ะ แล้วเอาลงให้ดู
กันครับกันแล้วต้องเกียรติสรุป
แก่สร้างก็ถือแล้วลูกนี่
ที่เลย
ก็ถือแล้วอ้าวเหลือหกแต้มครับเหลือหกแต้ม
หกอะไรเออหกว่ะ
พี่สองสามเหลือหกตัว
ไม่เป็นไร
นี่ชิวชิวชิว
ไม่เป็นไรวะ
สบาย
ไม่เป็นไรวะ ต้องบอก
โอ้ยกันกัน
เฮ้ยอ่านคอมเมนต์หน่อยสิเขาไปเต๊ะมันโกงคะแนนเนี่ย
เขาไอ้โกงอะไรไม่ได้
ไปสิบหกไปสิบหก
สิบหกอะไร มันเตะคุณหกอะไร
เต๊ะโกงไงโกง
มันเหลือหกคะแนนเองตอนนี้
เฮ้ย
คุณปายคุณนี่เดามากเลยคุณปายผมบอก
เฮ้ยผมไม่ได้เดา เขาบอก
เดี๋ยวฟังฟังฟัง
อ่ะ มันตกนี่ไหมเนี่ย
คนกับว่าโตท่าเขียนด้วยห้อง
เฮ้ยอ้าวเหลือสองแต้ม
ผู้คนมาแล้วอ่ะ
เหลือสองแต้ม
ได้ ก็ยากเหมือนเดิมนะ
ดีวะเดี๋ยวมาอีกอีกอีก
ออกมา
กันดี เหลือสองแต้มนะคุณปาย
ไหนสมบูรณ์จะโต
เหลือสองไง
สมบูรณ์แหละ
กัดเลยเงินเด็กจะพูดเนี่ยล่ะต้องกันเหรอ อย่าขบเขามา
ทีนี้ลุงนี่เลย
มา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 
เอามี
มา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  มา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 
โอ้ยยากยาก
มามา
มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเต้เลย
เฮ้ย
ยายเฮ้ย
โอ้ได้พี่ปลาไปเด็โอ้คุณหัวยาก
เอาเมื่อกี้ไปลง ติ๊กต็อก ไหนนะครับ
ไม่ใช่เขาแกล้งผมไง
ใครแกล้งไม่ใครแกล้ง
พี่นิกพี่นิก
ไม่มี
ผมแค่ทำท่าทางเขามาจับไหล่ผมด้วยมันมือผม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่
เขาจับไหล่ผมด้วยไง
ตบมาตบมาตบมา
โป๊ะโป๊ะ
ตบปุ๊บเราตบนี่เขา
แมนแมนแพ้เลยตัวต้องลงแล้ว
นั่นเนี่ย
เนี่ย
เอาขาวไป
ก็ลงไม่ได้
เขาอยู่เพิ่มเกินเหลือเกินเท้านี่
สร้างในวันนั้นไหน
ตั้งแต่เนาะเทพเนาะ เป็นไงบ้างเนี่ยตายแล้วมึงตายแล้ว
ได้อยู่พี่ได้อยู่
ไม่ใช่หรอกไอ้ไอ้เสียมเก่ง
ได้ได้ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่เต้แบตเตอรี่ต่ำพี่
เราไม่เป็นไรไล่แม่งมันหมดเลย
ข้างล่างเลย
สิบเปอร์เซ็นต์
ลงไปยัง มันจบแบบนี้พอดี
เอาละ เฮ้ย
เฮ้ย โอ
มา
้
มาแล้ว มาแล้วอ่ะ
มา มาเลยมาเลย จะบอกจะก่อนจะก่อนจะบอกก่อนเด้อ
ไปแล้ว
ต่อกู้สิงเรคคอร์ด
กดไปอ่ะเฮ้ย
อย่าจับอะไรตี
ไปเลย
ไอ้
ไป
แต่ต่อ
จับอะไรตีอย่าจับอะไรตี
แต่ต่อวะ นี่ ขาขาขา
เฮ้ย
จอด
กันดีกันดี กันดี
กันอะไรมันมาชนนี่ปุ๊บลงเลย
คุณวาดฝันอะไรอะไรไกลขนาดนั้นครับคุณไปมันไม่เข้าหรอก
ทำไม ขาจะจอดนี่เราจะกินต่อ
ไม่ขาวก็จะมาชนชมพูเข้า
ยังยังยัง
ถ้าแทงแรงอ่ะมันก็เข้าอยู่แล้วแบบเหลี่ยมนั้นอ่ะ
จบแล้วต้องจบแล้วเอ้ยมาถึง
จ้าเอ๋
โอ้ย
เอาจังไหนวะนี่
การการมาเนี่ย
สามสิ่งอ่ะ
คุณปาย คุณเชื่อคุณจะฟังนะคุณปาย
มี
มาแล้ว
ผมไม่มีคริสเตียโน มีแต่โรนัลโด
เนี่ย
พี่ไปต้องแทงไงก็ได้ให้มันลงสองลูกพร้อมกันเลย
ไป
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่เฉียดนี่
เบาๆพี่
เฉียดเบาๆอ่ะเฉียดเฉียดเบาๆเนี่ย
ผมว่าฟาวผมว่าฟาว
เฉียดเบาๆแน่ๆไป
เข้าอยู่แล้ว เข้าไปแล้วล่ะ
น้ำเงินบ่ถึงไม่
ไม่โดนทั้งลูก
โอ้
โดนว่ะ
ย
เอามาช่วยให้เรา
นะ
เฮ้ยมึงเอาหนีแท่งมาหนีนี่หนีแท่งมา
ไม่เป็นไรเรามาห้าแล้ว
ถ้าเรา
มาห้าเหรอ
มันก็ตีเตียกไหม มันตีเตียกพยายามเลยพยายามเลย ไอ้ผมมีผมมีผมมีผม
โอ้ยไม่เป็นไรเอาดิ เขามาสองมาเอาดิเอาดิเอาดิ
เอา
เอาอยู่นี่บนมือเว้นมาไปไหนมาไหนหรอกกู
ว่ามานี่ดีกว่าพี่นิก
ไป ตายแล้วกู
จริงๆมาตรงไหนก็ตาย
เอาละ
ฮึบ
อันดี
เอ้ย
มาห้าเหมือนเดิม
เอา
มาห้าแล้วครับมาห้า
อะไร
ว่ามันต้อง
แล้ว
เอาของเอาของพี่ปายอะไรต่อ
ยัดลงแรงๆ
มาห้าแล้วครับมาห้าแล้ว กันดีกันดี
ลงแล้ว
ไม่ลง
ทำไมมันไม่มากันวะ
กันดีกันดีมาห้านะครับคุณปายมาห้านะครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง แจกแจกแล้วแจกไม่มีแจกแล้วอ่ะลง
ลง
แจกแล้วอ้าวเอาเฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเอ้ย
ผมไม่มีคริสเตียโนมีแต่โรนัลโด
เสียดายมากอ่ะ
มาห้าแล้วเป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
ไปมาเลย
เย็ดเฮ้ยแล้วลงกันเนี่ย
จะลงได้กันได้ไงเป็นสิบแล้วผมไม่มีคริส
เรียบร้อย
เราต้องเก็บทั้งสองลูกนี้ครับ
เตียโน มีแต่โรนัลโด
คือแจก
เราต้องเก็บทั้งสองลูกนี้นะครับ
มันอยู่ครับเนาะ
บทจะท้องบทแทงลงอีกเขากันนะ
โอ้ยไอ้จัง
บทแทงลงบทแทงลง
เอาอีก
ต้องกันไว้ก่อน
เอาเลย
สิบแต้มหนึ่งในสองนะครับผมแทงลงหนึ่งก็จบเลยนะครับคุณปาย
ไป
เฮ้ย
เขาแต้ม
เอา เอาไป
สนุก
สนุกสนุกจัดไปจัดไปจัดไป
ยากยากมากลูกนี้เขายากมาก
ไม่ ยอมแพ้เลยยอมแพ้เลย
เนี่ย อะไรครับเนี่ย
พี่โอพี่โอพี่โอไม่ได้ใส่แมสคนเดียวนะครับ
เออด้วยเท่ด้วย
เอ้าเฮ้ยเอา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 
โอ้
คุณฝ่ายยอมแพ้แต่คุณแพ้หมดแล้ว
เม็ดเม็ดนี่สิ
ไปหาแมสเหรอ
ถ้าฟาวรอบนี้ก็จบเกมแล้วเนี่ย
ถ้าเพิ่งกับสิบเจ็ดเท่ากับชนะ
น่ารัก
ชนะแล้วชนะแล้ว
แล้วเพิ่งเจ็ดถึงสนุก
ได้ไหมแบบนี้ได้
เพิ่งเจ็ดถึงสนุกเด็กบนเพิ่งเด็กกับมี สับปังบ๊ายบายสับปังอ๋อ
โดนโดนโดน
ตาใคร
อ้าว
ยากมันติดชิ่งมันติดชิ่งมันติดชิ่ง
อย่าให้ไปบินบางเด็ก
เฮ้ย
บางบางเกิน
เรียบร้อยเอ้ย
ขี้โกงบอกว่า
ตโนเรามีตโนเราโนโน
ขี้โกง
แมสพี่โอแปลก
อะไร
ขี้โกง อะไรวะ
ทำไมอ่ะดูหน้าดูหน้ากี่ครั้งห้ามจับโต๊ะ
เอ้าเดี๋ยวนี้
เนี่ยเอาดูหน้ากี่ครั้งนับ หนึ่งสูงสุดสอง
ๆสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดแปด
สอง
พี่นี่เก็บวะ
สี่
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเคนะครับ สำหรับการแก้แค้นในค่ำคืนนี้ไปไปทำไม่ได้นะครับผมแพ้ผมเหมือนเดิมซ้ำสองนะครับก็จบลงไปนะครับไปไปแพ้ผมในวันนี้
กลับบ้าน
ฝากถึงนุ๊กธนนท์ด้วยท้าผมวันนี้แต่ไม่มานะครับ
คุณนับแต้มกับคุณนับแต้มที่โกง
ผมชนะอยู่แล้วคุณปายผมไม่เคยโกงคุณหรอกคุณเคยโกงคุณไหม
คุณนับแต้มที่โกง
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ลาตรีสวัสดิ์ฝันดีครับผมไปไปก็ยังแพ้ผมเหมือนเดิมนะครับ
อะไรวะ
นอนเยอะอยู่นะ ไม่ไป
คุณปายเสียใจด้วยนะคะ
ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวต้องเอา scoreboard มา